สวัสดีครับ ผมต้นเองครับ วันนี้เราจะเดินทางเข้าไปในใจ ที่จริงแล้วไม่ได้อยู่ในร่างกาย แต่อยู่ทุกที่ที่มีความรู้สึก เรามักคิดว่าจิตเป็นอะไรบางอย่างในหัว แต่จริงๆแล้ว มันคือผู้ที่รู้ที่ไม่เคยหยุดทำงานแม้ขณะหลับ เคยไหม นั่งเฉยๆอยู่ดีๆ ความคิดก็วิ่งเข้ามาเอง เหมือนเราไม่ได้เชิญมันมาเลย แต่มันก็มาอยู่ดี แล้วจิตมันเกิดจากอะไรล่ะ คำถามนี้แหละ ที่แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ตอบตรงๆ แต่ให้ดูที่กลไกแทน จิตไม่มีประตูแรก ไม่มีต้นตอที่จับต้องได้ มันวนอยู่แบบนั้นแหละ เหมือนคนเดินเป็นวงกลมโดยไม่รู้ตัว ถ้าจิตมันวนคำถามว่าเริ่มตรงไหนก็คือกับดัก เพราะมันไม่มีเริ่มครับผม มีแต่หมุนอยู่ พระพุทธเจ้าบอกว่า อวิชชาคือจุดที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร พอไม่รู้ก็เลยอยาก อยากก็เลยวน ความอยากเหมือนเชื้อไฟ ถ้ามีไฟกิเลสก็โหม ถ้าไม่มีเชื้อมันดับได้เองนะทุกคน จิตอยากมีตัวตน แล้วมันก็สร้างตัวตนขึ้นมาเอง ทั้งๆที่ไม่มีใครสั่งให้ทำเลยคุณผู้ชม และผลของมันก็คือ สิ่งที่เรารู้จักดี เกิด แก่ เจ็บ ตาย แต่ไม่เคยถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ กลัวตาย กลัวหาย กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวนี่แหละ ที่ทำให้เราวิ่งวนเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว ชาติหน้าไม่ใช่ที่ไกล แต่มันคือกระจกบานใหม่ ที่สะท้อนการกระทำจากบานเก่า เราอาจลืมสิ่งที่ทำไว้ แต่กรรมไม่เคยลืมเราเลยครับ ไม่ต้องมีแฟลชไดรฟ์ทุกอย่างบันทึกไว้ในจิตหมดแล้วนะคุณผู้ชม ถามว่าใครอยากเกิด ก็จิตเรานี่แหละ ที่ยังอยาก ยังหิว ยังห่วง ยังไม่พอ หลายคนคิดว่าต้องเปลี่ยนชีวิตภายนอกก่อนถึงจะพ้น แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ อยู่ข้างในนะครับ เหมือนฝันอยู่กลางฝัน เราไม่รู้ว่าตัวเองกำลังวน เพราะไม่เคยหยุดมองว่ามันวน จิตรู้ว่าเจ็บ แต่ยังจับหนามแน่น เพราะคิดว่านั่นคือความมั่นคง พอมีสติ เหมือนมีใครมากดพักให้เราได้ดู ว่าชีวิตนี้มันกำลังรีเพลย์ซ้ำๆ และพอเริ่มเข้าใจ ปัญญาก็เหมือนไฟฉาย ที่ส่องให้เห็นว่าทางไหนคือทางออกจากวงกลมนี้ครับผม พอเราเห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาอย่างแจ่มชัด โลกเดิมๆที่เคยยึด จะไม่เหมือนเดิมอีกเลย ฉันที่เรายึดก็แค่เรื่องเล่าซ้ำในหัว เหมือนนิยายที่ไม่มีคนแต่งครับ แรกๆ เรากลัวความว่าง แต่จริงๆ แล้ว ความว่างคือการไม่มีอะไรฉุดให้กลับมาเกิดอีกครับผม เหมือนปลั๊กที่เราถอนออกจากวงจร ไม่ต้องไปสู้กับไฟฟ้า แค่ไม่เสียบก็ไม่ไหลแล้วครับ สุดท้ายแล้ว จิตที่หยุดเกิด ไม่ใช่เพราะรังเกียจโลก แต่เพราะรู้ว่าพอแล้วอย่างแท้จริงครับผม หลายคนจำธรรมะได้ แต่ยังหลงอยู่ เพราะการเข้าใจไม่ใช่แค่รู้เนื้อหาครับ จิตที่เห็นตามจริง จะไม่หลงยึดสิ่งใด แม้โลกจะงามเพียงใด ก็รู้ว่าเป็นแค่ภาพผ่านครับผม เส้นทางพ้นทุกข์ไม่ได้สงวนไว้ให้ใครพิเศษ ทุกคนเดินได้ เริ่มจากก้าวเดียวเท่านั้นครับผม เมื่อจิตหลุดพ้น มันไม่ดับ แต่มันไม่ต้องเกิด เพราะไม่มีสิ่งใดมาฉุดให้ต้องกลับมา วัฏจักรจิตไม่มีจุดเริ่ม ไม่มีผู้สร้าง และไม่มีใครจับมันได้ นอกจากจิตที่ตื่นรู้ครับผม และนี่ก็คือ เส้นทางที่เราเรียกว่า วัฏจักรจิต ทางวนที่ไม่มีชื่อ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะคุณผู้ชม แล้วพบกันใหม่ครับ กับอีกจักรวาลของใจ ที่คุณอาจยังไม่เคยสังเกตว่า ตัวเองคือคนสร้าง